นางเอกดังลั่นประโยคเด็ดถึงรักจะแย่ แต่รักแท้ของแม่คือที่สุด วันที่ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติอีกหนึ่งวันสำคัญของคนไทยที่ร่วมแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณแม่ และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกยิ้มสวย มินพีชญาที่ปีนี้ก็พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนง่ายๆในวันแม่ พร้อมแชร์ภาพครอบครัวแสนอบอุ่น และข้อความสุดซึ้งว่า บางครั้งความรักอาจจะดูแย่แต่ความรักของแม่คือรักแท้ของเราเสมอแฮชแท็กความสุขของแม่คือครอบครัว แม่ทั้งอ่อนโยนและเข้มแข็งเป็นยอดหญิงของลูกที่ดูแลทั้งครอบครัวและธุรกิจ ปกครองดูแลพนักงานหลายร้อยคนมากว่า 30 ปีแล้ว ภาพที่ลูกจำความได้คือแม่ขยันที่สุดอดทนที่สุดในขณะที่ทุกคนเลิกงานไปนานแล้ว เที่ยงคืนแม่ยังคงนั่งตรวจบัญชีและตรวจงาน พอลูกเดินเข้ามาในห้องทำงาน แม่ก็จะรีบปิดสมุดแล้วหันมายิ้มให้ลูกอย่างอ่อนโยน ลูกสัมผัสได้ถึงความรักของแม่เสมอแฮชแท็กมือหนึ่งไกวดาบมือหนึ่งไกวเปลมาจนลูกโตและมีวันนี้แฮชแท็กขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะแม่แฮชแท็ก love you 3000